สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปถ่ายรูปกับฝูงนกพิราบที่กำแพงอิฐสีส้ม ณ ประตูท่าแพ แวะเข้ามช.ไปหาแรงบันดาลใจสำหรับสายอาร์ตที่คณะสถาปัตย์ ขับรถไปดูอ่างแก้ว มุมยอดฮิตของเหล่านิสิตนักศึกษา สักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่วัดอุโมงค์ ที่มีอุโมงค์อยู่ใต้เจดีย์โบราณ พาไปเที่ยวชมคอมมูนิตี้เล็กๆ ของบ้านข้างวัดที่รวบรวมทั้งคาเฟ่ ร้านขายของโฮมเมด งานศิลปะ และพื้นที่จัดกิจกรรมไว้ด้วยกัน เช้านี้เราเช็คเอาท์ออกจาก B2 ช้างเผือก ทานอาหารเช้าเรียบร้อย ก็ขับรถวนดูรอบคูเมือง และวันนี้เราจะพาทุกคนไปถ่ายรูปกับนกพิราบที่ประตูท่าแพ หนึ่งในแลนด์มาร์คที่ใครมาเชียงใหม่ก็ต้องแวะ มาดูกันว่าทำไมที่นี่ถึงไม่ได้เป็นเพียงแค่ประตูเมืองเก่า แต่เป็นจุดเช็คอินยอดฮิตของนักท่องเที่ยว ประตูท่าแพ หรือชื่อเดิม ประตูเชียงเรือก คือหนึ่งในประตูเมืองชั้นในของคูเมืองเชียงใหม่ ที่มีมาตั้งแต่สมัยพระยามังราย แต่ประตูที่เห็นอยู่ทุกวันนี้เพิ่งสร้างขึ้นใหม่ในปีพ.ศ. 2527 ถึง 28 ตามแบบประวัติศาสตร์จากภาพเก่าๆและหลักฐานโบราณค่ะ ถึงแม้ว่าจะสร้างใหม่เมื่อไม่กี่สิบปี แต่ประตูท่าแพก็กลายเป็นแลนด์มาร์คที่ทุกคนรู้จัก ประตูท่าแพเป็นจุดที่มีฝูงนกพิราบอยู่เยอะ โดยเฉพาะลานช่วง หรือพื้นที่โล่ง ตรงประตูเมือง ซึ่งทำให้มีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกับฝูงนกบิน ซึ่งเป็นองค์ประกอบภาพที่สวยงาม ถ่ายแล้วได้ภาพที่มี movement บวกกับกำแพงอิฐและแสงธรรมชาติตอนเช้าหรือตอนเย็น ทำให้ภาพดูมีมิติและมีจุดสนใจมากกว่าแค่พื้นหลังปกติ เป็นหนึ่งในจุดเช็คอินที่เป็นมุมมหาชนไปแล้ว บรรยากาศคลาสสิกจึงเป็นสิ่งที่ดึงดูดใจนักท่องเที่ยวและคนท้องถิ่น แม้ว่าจะมีป้ายห้ามให้อาหารนกและห้ามขายอาหารนกในบริเวณประตูท่าแพ แต่ยังมีคนขายอาหารนกอยู่ เพื่อล่อให้นกมากินอาหาร แล้วก็ไล่นกให้บินเพื่อเป็นมุมให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูป และเก็บเงินค่าบริการ มีข้อถกเถียงเรื่องสุขภาพ เชื้อโรคจากนกพิราบ และเรื่องความสะอาดของสถานที่ด้วย จากประตูท่าแพ เราขับรถเข้ามาเที่ยวในมช.มหาวิทยาลัยในฝันของใครหลายๆคน รวมทั้งเราด้วย เดี๋ยวเราจะพาเดินเล่นไปชมบรรยากาศของคณะสถาปัตย์มช.กันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแวะกินข้าวกันที่นี่นะคะ เป็นโรงอาหารของมหาลัย อันนี้นะคะเป็นที่จอดรถ นี่อันนี้เป็นหอนาฬิกาที่เป็นแลนด์มาร์คของมช.เลย
เป็นวงเวียนนั่นไงหอนาฬิกา
เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
นี่ไงมีต้นไม้เยอะ
เลี้ยวขวาเนี่ยของคณะสถาปัตย์
กลับรถแล้วเลี้ยวซ้าย
ประตูสู่วัดฝายหิน
อ๋อส่งตามบ้านพักครูเหรอ
ตรงนี้ป้าที่เขามีขบวนแห่ไร้หัว
เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อน
ว่าแต่ทุกคนเคยได้ยินตำนานขบวนแห่ไร้หัว หรือขบวนแดงของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่กันไหมคะ แต่นี่เป็นเพียงเรื่องเล่าของนิสิตมช.นะคะ ตำนานเล่าว่าในอดีตมีเจ้านางฝ่ายเหนือที่มีความสวยงามตกหลุมรักกับทาสแบกเสลี่ยง ซึ่งต่อมาเจ้าเมืองไม่พอใจ จึงได้ออกอุบายให้แบกเสลี่ยงพาเจ้านางไปประพาสป่า แล้วก็กุดหัวทาสต่อหน้าเจ้านาง พอเจ้านางเห็นดังนั้นก็ได้ตรอมใจตายตามไปค่ะ นั่นทำให้เจ้าเมืองสังหารทาสที่เข้ามาในป่าทั้งหมด เพื่อไม่ให้เสียเกียรติของเจ้านาง หลังจากนั้นก็ได้มีการเล่าว่าขบวนของเจ้านางและคนในขบวนไร้หัวจะออกแห่กันในคืนเข้าพรรษาตามจุดต่างๆภายในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แล้วก็ยังมีอีกนะคะ ถ้าเกิดใครที่เป็นคอแฟนๆหนังผีไทยเนี่ยน่าจะคงเคยดูภาพยนตร์เทอม3ตอนขบวนแห่ใช่ไหมคะ ที่มีความเชื่อเล่ากันว่า ถ้าหากคู่รักคู่ไหนที่ได้ไปขอพรกับศาลเจ้านาง ก็จะทำให้สมหวังในความรัก แต่ถ้าหากว่าไม่ได้รักกันจริงเนี่ย ก็จะทำให้ต้องมีคนใดคนหนึ่งที่มีอันเป็นไป เดี๋ยวเราจะไปที่ข้างหน้าของคณะสถาปัตย์กันนะคะ อยู่ตรงข้างหน้านู้นเขา เห็นพี่เขาบอกว่ามันอยู่ข้างหน้าตรงนี้ไม่ใช่
ตรงนี้ยังไม่ใช่
ใจเหมือนกัน แต่ ก็คงจะไม่ใช่จริงแหละเพราะมันดูเงียบๆน่าจะเป็นเหมือนหอพักอะไรพวกนี้ ที่นี่เป็นหนึ่งในคณะที่มีเสน่ห์มากๆของมช.เลยค่ะ ไม่ได้เป็นเพียงแค่สถาปัตยกรรมเพียงเท่านั้น แต่เต็มไปด้วยบรรยากาศของการสร้างสรรค์งานศิลป์และพลังคนรุ่นใหม่ที่มีไอเดียเจ๋งๆ รวมตัวกันอยู่ที่นี่ พอเดินเข้ามาถึงสิ่งแรกที่เราเห็นก็คือ ซุ้มปากกาสีเทา ดูมีความขลัง และให้ความเป็นสถาปัตย์มากๆ รอบๆคณะเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นมาก เหมาะกับการอ่านหนังสือ พักผ่อนกับเพื่อนๆหลังเลิกเรียน นั่งคิดงาน ออกแบบงาน หรือแม้แต่แอบมางีบหลับ นี่ก็คือบรรยากาศเล็กๆน้อยๆของคณะสถาปัตย์มช.ที่เราพามาเที่ยวในวันนี้นะคะ เผื่อมีใครวางแผนว่าอยากจะเข้ามาเรียนมหาวิทยาลัยที่นี่ หรือแค่มาเดินเล่นรับแรงบันดาลใจ บอกเลยว่าที่นี่น่าเรียนมากๆค่ะ ทุกคนคะ เดี๋ยวเราจะพาไปแอวกันที่อ่างแก้วกันสักหน่อยละกัน เราก็อยากไปเห็นด้วยแหละว่าอ่างแก้วมุมโปรดของพี่ๆนักศึกษามช.เนี่ยจะเป็นยังไง จริงๆแล้วตรงนี้เหมือนเป็นหัวใจของมช.เลยค่ะ เป็นพื้นที่พักผ่อนยอดฮิตของนักศึกษาและคนเชียงใหม่ทั่วไป แต่วันนี้เราไม่ได้เข้าไปถึงในอ่างแก้วนะคะ เอาจริงๆเราไม่รู้ว่าต้องเข้าตรงไหน เราไม่ได้หาข้อมูลมาด้วยแหละ พอเข้ามาในมหาลัยแล้วก็อยากจะแวะมา แม้เราจะไม่ได้เข้าไปเดินเล่นในอ่างแก้ว แต่การได้นั่งพักใต้ร่มไม้มองวิวสวยๆแบบนี้ ก็ถือว่าได้ซึมซับบรรยากาศของมช.อย่างเต็มที่แล้วค่ะ
ตอนนี้อยู่กันที่อ่างแก้ว
มุมนั่งเล่นตรงนี้ก็ร่มรื่น มีต้นไม้ใหญ่เป็นมุมที่อบอุ่นและเงียบสงบในเวลาเดียวกัน ถ้ามีโอกาสครั้งหน้า เราจะพาไปเดินเล่นรอบอ่างแก้วให้เห็นมุมใกล้ๆกันอีกทีดูนะคะ จากมุมที่เรานั่งอยู่จะเห็นบึงน้ำกว้างใหญ่มาก เหมือนทะเลสาบเลยค่ะ มีภูเขาดอยสุเทพตั้งอยู่เป็นฉากหลัง เสียดายถ้าได้มาตอนเย็นๆ คงจะได้เห็นพระอาทิตย์ค่อยๆลับขอบฟ้า แสงสีทองสะท้อนผืนน้ำ น่าจะโรแมนติกอยู่นะคะ มีร้านกาแฟอยู่ใกล้ๆ แถวนี้ด้วยค่ะ ได้นั่งจิบกาแฟไป มองอ่างแก้วจากมุมตรงนี้ บรรยากาศดีมากๆเลยนะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดอุโมงค์นะคะ นี่เราจะลงไปดูอุโมงค์ข้างในกันค่ะ
นอกจากเชียงใหม่จะมีที่เที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามดึงดูดใจนักท่องเที่ยวมากๆแล้ว ที่นี่ยังมีวัดวาอารามสวยงาม และมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนที่ไหนอีกด้วยค่ะ เราเลยอยากจะพามานำเสนอที่เที่ยวเอาใจสายบุญ ให้ตามกันไปแอว เส้นทางจากมช.ไปวัดอุโมงค์ใช้เวลาไม่นาน แค่ประมาณ 5-10 นาทีเท่านั้น วัดอุโมงค์หรือชื่อเต็มว่าวัดอุโมงค์สวนพุทธธรรมค่ะ เป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างมาตั้งแต่สมัยพญามังรายกว่า 700 ปีมาแล้ว ตั้งอยู่ที่ถนนสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่
อันนี้จะเป็นบันไดทางขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปกันค่ะ
รอบๆวัดเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นมากค่ะ เหมาะกับการนั่งสมาธิ เดินเล่น หรือหามุมสงบเพื่อพักใจ เอกลักษณ์ของที่นี่ก็คืออุโมงค์ใต้เจดีย์โบราณ ที่เป็นอิฐมอญเรียงกันเป็นทางเดินคดเคี้ยว สามารถเดินลอดเข้าไปด้านในได้ค่ะ พญากือนาทรงสร้างอุโมงค์ขึ้นที่นี่ เพื่อให้พระมหาเถระจันทร์ใช้เป็นที่วิปัสสนากรรมฐานค่ะ กำแพงภายในจึงเป็นหลายช่องทางเดินทะลุกันได้ รวมถึงยังมีภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังที่มีความเก่าแก่อยู่ภายในอุโมงค์อีกด้วย นักท่องเที่ยวจึงมักจะมาเดินชมความสวยงามภายในอุโมงค์และถ่ายรูปสวยๆ กลับไปจากมุมนี้ของวัดค่ะ ข้างในจะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ เงียบสงบมากๆ เหมือนพาเราย้อนเวลากลับไปสู่อดีต นี่คือบรรยากาศของวัดอุโมงค์เชียงใหม่ค่ะ สถานที่ที่ผสมผสานทั้งธรรมชาติ ประวัติศาสตร์ และความสงบทางจิตใจได้อย่างลงตัว ถ้าใครได้มาเที่ยวเชียงใหม่ อย่าลืมแวะมาสัมผัสมนต์เสน่ห์แห่งนี้กันด้วยตัวเองนะคะ
วันนี้เรามาเที่ยวบ้านข้างวัดนะคะ ก่อนที่จะกลับ
จุดหมายต่อไปก็คือบ้านข้างวัด สถานที่ท่องเที่ยวสุดฮิปอีกแห่งหนึ่งของเชียงใหม่ บ้านข้างวัดอยู่ไม่ไกลจากวัดอุโมงค์เลยค่ะ ขับรถแค่ไม่กี่นาทีก็ถึง สมัยนี้ถ้าพูดถึงแหล่งท่องเที่ยวช้อปปิ้งกับที่เที่ยวถ่ายรูปก็แทบจะมาคู่กันเลยนะคะ แม้แต่จังหวัดที่เที่ยวยอดนิยมอย่างเชียงใหม่ก็มีเช่นกัน น่าจะเคยได้ยินชื่อบ้านข้างวัดกันมาใช่ไหมคะ เป็นอีกจุดเช็คอินที่อยากแนะนำสายถ่ายรูป สายชิลให้มาเดินเล่นช้อปปิ้งถ่ายรูปกันเพลินๆเลยค่ะ ที่นี่จะมีอะไรกันบ้าง ตามมาดูเลยค่ะ บ้านข้างวัด จัดว่าเป็นแหล่งช้อปปิ้งสไตล์พื้นเมืองที่ตั้งอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ ซอยวัดอุโมงค์ โดยเจ้าของโครงการและนักออกแบบชื่อว่าคุณบิ๊กนั่นเองค่ะ ด้วยความที่ต้องการสร้างชุมชนให้มีวิถีชีวิตมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน อารมณ์เหมือนผู้คนในสมัยก่อนที่มีการช่วยเหลือกันและกัน เลยออกแบบมาให้เป็นแนวที่อยู่อาศัยล้อมรอบด้วยธรรมชาติ มีบรรยากาศความเก่าผสมความร่วมสมัย เลยทำให้เกิดเป็นบ้านข้างวัดขึ้นมาค่ะ
ร้านนี้กำไลของทำมือสวยมาก ตรงนี้เป็นแบบเหมือนอ่านหนังสือได้นะตอนมา ใช่แล้วก็มีบันไดปีนไปอ่านหนังสือได้นะ เนี่ยอันนี้เป็นโต๊ะเรียนแบบ โบราณโบราณเลยแต่ว่าสภาพยังดีอยู่เลยนะ
ที่นี่มีคาเฟ่น่านั่งหลายร้านค่ะ แต่ละร้านตกแต่งไม่เหมือนกันเลย บางร้านเป็นบ้านไม้เก่า บางร้านเป็นสไตล์ loft modern เราสามารถเลือกนั่งจิบกาแฟถ่ายรูป หรือหามุมสงบๆได้ตามใจชอบ ถ้าใครเป็นสายถ่ายรูปบอกเลยว่าห้ามพลาด เพราะทุกมุมคือมุมถ่ายรูปได้หมดค่ะ ใครที่ชอบเที่ยวแบบชิลๆไม่เร่งรีบ เดินถ่ายรูปสวยๆ แนะนำว่าต้องห้ามพลาดที่นี่เลยค่ะ นอกจากจะมีของขายน่ารักน่ารักแล้ว ถ้าได้นั่งชิลๆจิบกาแฟก็ดีไม่น้อยเลย ถ่ายรูปสไตล์วินเทจต้องมาเลยค่ะ
ร้านนี้เลี้ยงสัตว์ มีไก่กับเป็ดเยอะเลย น้องคิดว่ามีอาหารมา
นอกจากคาเฟ่แล้ว ยังมีร้านขายของโฮมเมด เครื่องประดับ กระเป๋าผ้า งานเซรามิก รวมไปถึงเสื้อผ้าที่ออกแบบเองเล็กๆน้อยๆ ให้กับนักท่องเที่ยวได้เลือกชม เลือกซื้อเป็นของฝากด้วยค่ะ บางวันอาจมีดนตรีสดหรืองานจัดแสดงศิลปะเล็กๆด้วยนะคะ เรียกว่ามาที่นี่ได้ทั้งมาพักผ่อน จิบกาแฟ ชมงานศิลป์ และสัมผัสบรรยากาศครีเอทีฟของศิลปินไปพร้อมๆกัน และที่นี่คือบ้านข้างวัดค่ะ เป็น community เล็กๆ ที่รวบรวมทั้งคาเฟ่ ร้านขายของโฮมเมด งานศิลปะ และพื้นที่จัดกิจกรรมไว้ด้วยกัน บรรยากาศโดยรวมยังคงรักษาความเรียบง่ายแบบบ้านไม้เก่าๆ แต่แฝงด้วยความคิดสร้างสรรค์และสีสันสดใส เหมือนเดินอยู่ในหมู่บ้านสไตล์ศิลปะเล็กๆเลยค่ะ
ตรงนี้เป็นลานจอดรถนะคะ ก็จะมีคาเฟ่ด้วยลามูคาเฟ่นะคะ อยู่ใกล้ๆกับบ้านข้างวัดเลย แต่เราไม่ได้เข้าไปดูนะ อันนี้เป็นลานจอดรถของบ้านข้างวัดมีสองที่นะ ซ้ายขวาขนาบชุมชนบ้านข้างวัดเลย อันนี้จะเป็นโซนบ้านข้างวัดเนาะ
หลังจากเดินเต็มอิ่มกับท่องเที่ยวทั้งวันแล้ว ก็มาถึงเวลาที่ต้องเดินทางกลับกันแล้วค่ะ เราขับรถมุ่งหน้าไปยังสนามบินเชียงใหม่ เพื่อคืนรถเช่ากับทางบริษัทบัดเจ็ต หลังจากคืนรถเรียบร้อยแล้ว เราก็แวะหาร้านอาหารในสนามบิน นั่งทานมื้อเย็นเบาๆ ก่อนรอเวลาเช็คอินเพื่อขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพ
เดี๋ยวเราจะหากาแฟกินกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะเดินทาง เนาะหิวปะชาไข่มุก ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินเชียงใหม่นะคะ เรากำลังจะเดินทางไปที่สนามบินสุวรรณภูมิกรุงเทพนะคะ
คือว่าไอเที่ยวบินที่เราต้องไปใช่ปะคืออุตส่าห์รีบมากเลยนะ แต่ว่ามันล่าช้าไป สักประมาณกี่ชั่วโมงอ่ะ
งง
กลายเป็นว่าฉันรีบจะไปห้องน้ำเพื่อที่จะเตรียมห้องเครื่อง แต่เราบอกไปห้องน้ำเขาก็ประกาศว่ามันอาจจะล่าช้า
delay ไป1 ชั่วโมง
เราก็เลยกลับบ้านได้ช้าขึ้น
1 ชั่วโมง เล่นอะไร
แค่สองไปเรื่อย เท่านั้นเอง
ได้เวลาโบกมือลาเชียงใหม่กันจริงๆแล้วค่ะ เครื่องบินค่อยๆทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ทิ้งแสงเย็นและวิวภูเขาไว้เบื้องหลัง เป็นภาพความทรงจำที่สวยงามของการเดินทางครั้งนี้
Come love, share my pillow, and rain, rain, go away. Been some time since you fixed me. I'll never forget your time.
หลังจากรับสัมภาระเรียบร้อยแล้ว เราก็โทรหาบริษัทรับฝากรถให้มารับตามนัด
You'll always believe my eyes, crying on my
หลังจากนี้ก็เป็นหน้าที่ของคุณพ่อที่จะพาพวกเรากลับบ้านอย่างปลอดภัย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมทริปเชียงใหม่หน้าฝน จนจบทั้ง 4 EP นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบบรรยากาศแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และรอดูทริปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ ฝันดีค่ะ